ก่อนจะไปดูคลิปนี้พี่ก็มีเว็บไซต์จำหน่ายในเกม Roblox map Blox Fruits มาแนะนำต้องนี่เลย ไก่ตันช็อป ไก่ตันเผ่ามังกร วี สี่ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองซื้อให้ดูนะครับ กดซื้อสินค้าแล้วก็กดตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดโอเคเพื่อไปรับ ไอ ดี กันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมทุกคนครับ เราก็จะได้รหัสมาแบบนี้เลยนะครับผมไก่ตันเผ่ามังกร วี สี่ ในราคา ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวพี่นะครับจะเข้ารหัสนะครับไปรีวิวให้ดูนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นไก่ตันที่เราสุ่มได้จากเว็บ kaitun-shop นะครับก็จะมีหมัดมังกรนะครับ mastery ตันนะครับผลมังกรนะครับผมเป็นมังกรถาวรนะครับในส่วนของไอเทมนะครับนี่จะมีเป็นมังกรถาวรนะครับแล้วก็จะเป็นดาบคู่โอเด้งโยรุสามดาบนะครับมีครบแบบนี้เลยนะครับผมในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าผลถาวรนะครับจะได้ผลอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับเป็นผล rocket นะครับผล blaze นะครับแล้วก็ผลไฟนะครับนี่นะครับผมผลเยอะมากๆนะแล้วก็ผลน้ำแข็ง ผลแสง ผลสั่นผลพระนะครับผลสายฟ้าแบบนี้นะครับตึงๆเลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะเป็นโมจิถาวรแบบนี้นะครับแล้วก็ผลบิ๊กมัมถาวรนะครับผมในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับลิงก์เว็บนะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับไก่ตันช็อปอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผมโอเคนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา แจกตัวรัน Swift นะครับ แล้วก็มาสอนโหลดด้วยนะครับผม อันดับแรกครับ ก่อนจะโหลดให้เราไปที่ไวรัสก่อนนะครับ ปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลย มาที่ตรงนี้ครับ manage setting ครับ แล้วกดปิดนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ให้เราไปโหลดไฟล์ตัวรันมานะครับ ซึ่งลิงก์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในดิสของผมเองนะครับ ก็จะอยู่ในช่องนี้เลยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เพิ่มนะ แต่ว่า ลงคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้ามาให้ตรงนี้นะครับ พอเราโหลดมาแล้วนะครับ มันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับผม ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ กดคลิกขวากด new นะครับ โฟลเดอร์ อ่า ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมจะตั้งตั้งชื่อเหมือนตัวรันนะครับ ย้ายเข้าไปครับ แล้วเราก็จะไม่คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะ มันก็จะโหลดอะไรให้นะครับผม รอสักครู่นะครับ อ่า อันนี้ finish แล้วนะครับผม ถ้าขึ้น finish อย่างนี้ให้กด อ่า enter นะครับ มันจะออกมาให้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะได้ตัวรันออกมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่ เราก็รอมันหมุนสักครู่นะครับ แล้วก็มันก็จะถามหา username กับ password นะครับ เราไม่มีเรากด register เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ username นะครับ เราใส่อะไรก็ได้นะครับผม ผมจะ อ่า ใส่ชื่อของผมเลยแล้วกันนะครับผม password ก็เราก็ตั้งไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็ให้เราไปหาคีย์มาครับผม อ่า พอเราใส่อะไรเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรามา get key ที่เว็บนี้เลยครับผม ก็เป็นเว็บของตัวรันนะครับ ซึ่ง เวลาเข้าเว็บมาจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับผม ให้เรากดอันนี้ครับ get key ครับ อ่า มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับผม ให้เรารอนี้มันเช็คถูกนะครับ เรากด start เลย อ่า มันก็จะหมุนมาหน้า root link นะครับผม เราก็กดให้มันเด้งไปหน้าอื่นนะครับผม แล้วก็ ปิดอันนี้ด้วย adblock ด้วยนะครับผม กันมันบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมกดใหม่ดีกว่า อ่า กด get key นะครับ แล้วก็รอตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กด start เลย อ่า โอเคนะครับผม allow notification นะครับ อ่า กดให้มันเด้งไปหน้าอื่นนะครับผม เราไม่ต้องไปกดอนุญาตอะไรสักอย่างนะครับผม เรากดกากบาทออกมาเลย แล้วเรารอหมุนอันนี้อย่างเดียวนะครับผม รอไปเลยนะครับ อาจจะนานหน่อยนะทุกคน โอเคครับ โอ้โห ลืมดูเลย มาแล้วครับ กด unlock เลย อ่ะ มันก็จะเป็นหนึ่งทับสามครับ กด continue นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ทำเหมือนเดิมเลยทุกคน
This
แล้วรอเหมือนเดิมนะครับ บางทีก็รอนาน บางทีก็รอไม่นานนะ ผมก็ไม่เข้าใจ
Premiumbeat dot com.
โอเคครับ มาแล้วนะครับ ผมก็กด unlock เลยครับ อันนี้ก็เป็น checkpoint ที่สามนะครับ คีย์น่าจะอยู่ได้หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่หนึ่งสิ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม หนึ่งวันนะครับ รอไปนะครับ รอไปเหมือนเดิม โอเคครับ มา เราน่าจะได้คีย์แล้วครับ กด get key เลยนะครับ อ่า นี่ครับ เห็นบ้าแดงๆเนี่ย เราก็กด copy ไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ผมไปเข้าใหม่แป๊บนะ เมื่อกี้ผมออก กดออก อ่า เราก็เข้ามาครับ แล้วก็ register เหมือนเดิมครับ ผมจะใส่ชื่อเหมือนเดิมนะครับ อ่า ใส่ password แล้วก็ใส่ key ครับ register อ่า เรียบร้อยนะครับผม successfully register นะครับ เราก็มา login นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เข้าได้แล้วนะครับผม นี่ Swift นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่เราสามารถใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมเข้า Roblox ให้ดูนะครับ อ่า เข้า map Blox Fruits เลยนะครับ เดี๋ยวใช้สคริปต์ให้ดูนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเราทำถูกนะครับผม
Premium Beat dot com.
อ่า อันนี้เป็นปุ่ม Attach นะครับ เดี๋ยวรอเข้าแมปแป๊บนึงนะ Loading โอ้โห โหลดนานอีกละ ขึ้นแบบนี้โหลดนาน โอเค มาแล้ว มาแล้ว นะครับ ก็กด Attach นะครับ
Premium Beat dot com.
เนี่ย มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย injecting นะครับ อ่า ไม่เจอ โอเคนะครับผม แล้วก็รอให้มันปิดไปเองนะครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับผม เราลองรันสคริปต์ได้เลยครับ เห็นปะ Infinite อันนี้เป็นสคริปต์แอดมินนะครับ นี่ นี่คือรันติดนะครับผม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวรันนี้นะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.